คือก่อนหน้านี้ทราบมาบ้างแล้วว่าตัวของเธอเนี่ยเลิกลากับสามี ซึ่งเธอประกาศตามโซเชียลด้วยนะ ว่าเลิกกันไปตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้ว แต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะเธอขึ้นโรงพักค่ะ แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินการเอาผิดกับอดีตสามีค่ะ เพราะว่าสามีคนนี้พอเลิกกันไปตามรังควานค่ะคุณผู้ชม เธอกลัวว่าเธอจะถูกทำร้ายร่างกาย เพราะว่าตอนที่อยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา เธอถูกทำร้ายร่างกายหลายต่อหลายครั้งนะคะตัวของน้องเชอรีนนะคะก็เดินทางไปพร้อมกับทนายความค่ะ ไปแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีเอาผิดค่ะ กับฝ่ายชายซึ่งเป็นอดีตสามี เธอบอกว่าตอนที่แต่งงานด้วยกันอยู่กินด้วยกัน เธอถูกทำร้ายร่างกายด้วยกันทั้งสิ้น 4 ครั้งค่ะ นั่นก็คือเดือนพฤษภาคมในครั้งแรกปี 2565 เดือนกรกฎาคมปี 2565 ครั้งที่ 3 เมษายนปี 2566 และก็ครั้งที่ 4 เดือนกันยายน 2566 คือครั้งนั้นเธอโดนหนักที่สุดค่ะ สามีเมาอารมณ์ร้อนตบหน้าเธอ 10 ครั้งทำร้ายร่างกายเธอจนกระทั่งเจ็บไปทั้งตัวเลย แต่พอส่างเมาทุกครั้งค่ะ จะขอคืนดีจนกระทั่งครั้งสุดท้าย เธอไม่ไหวตัดสินใจเลิกลา คือพอเลิกกันไปสามีไม่จบค่ะ ตามรังควานนะคะคุณผู้ชมเธอเนี่ยอยู่อย่างหวาดระแวง กลัวว่าชีวิตจะไม่ปลอดภัย ต้องย้ายบ้านสามีตามไปถึงบ้านเธอกลัวถึงขนาดวิ่งหนีออกจากบ้านแบบเท้าเปล่าเลย ฟังกันหน่อยค่ะ
ตั้งแต่ที่แบบว่าเป็นสามีภรรยากันที่แต่งงานกันมาเนี่ยก็ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องอารมณ์เนี่ยแหละค่ะเรื่องอารมณ์รุนแรงแล้วก็ทะเลาะกันค่อนข้างบ่อย ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนทำอะไรก็ต้องค่อนข้างตามใจเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะมีลูกเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้
ก่อนที่จะมีลูกเนี่ยเขาดูแลดีมากค่ะแล้วก็ ให้แต่งตัวได้ให้ออกไปเจอเพื่อนได้
คือเธออยากจะให้สามีคนนี้ค่ะเลิกยุ่งกับเธอโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็สิ่งที่สามีคนนี้จะไปสร้างเรื่องอะไรหลังจากนี้มันไม่เกี่ยวกับเธอแล้วค่ะ
รู้สึกหวาดระแวง